คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายบ้าง โปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมใหม่ๆเก่าๆเล่น กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเคนในช่องแบนโค Channel เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ซึ่งเป็น map ที่คิดว่าภาพสวยที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมเคยเล่น Roblox มานะครับผมเอาละครับแล้ว map นี้นะครับมีชื่อว่า Frontlines นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test กันว่ามันอ่ามีอะไรในตัวเกมบ้างแล้วภาพจะสวยขนาดไหนนะครับโอ้เฮ้ย คือผมไม่คิดนะครับว่าเกม Roblox มันจะแบบภาพ โอ้โห ขนาดเนี้ย ดูดิ คือ map โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ย ชอบชอบเฮ้ย ถ้า Roblox พัฒนาแบบเกมส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แบบ เล่นได้ยาวๆเลยอะครับ คือภาพสวยมากเลยทุกคนดูดิ นะครับ ก้อนหงก้อนหินต้นไม้แสง ก้อนเมฆท้องฟ้าคือโคตรจะ real <laughs> แล้วระบบการวิ่ง movement นี่คือ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ แตกต่างจากเกมแบบแบบอื่นๆที่เคยเล่นแบบไปเลยอะราวกับว่านี่ไม่ใช่ Roblox นี่คืออีกเกมหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่แค่ map หนึ่งใน Roblox เท่านั้น แล้ว sound เสียงระเบิดเกมยิงคือมันดูแบบสมจริงอะครับ เออ ชอบการแบบปืนก็ดูสมจริงนะ ปืนที่ถืออะไรเงี้ย ด้วยความที่มันเป็น first person หรือบุคคลที่หนึ่งอะเฮ้ยเฮ้ยมันได้บรรยากาศมากเลยในเกม คือตัวละครก็ยังเป็นคงธีมแบบ Roblox นะ แต่มันก็ดูแบบดูเท่อะนะครับไหนไปลองเล่นดูสักแบบดิว่าจะยิงใครได้หรือเปล่าศัตรูอยู่ตรงไหน โอ้เพื่อนตาย เราเก็บปืนเพื่อนได้ด้วยนะครับ โอเค คือปืนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเหรอ จุด C เดี๋ยวผมไปจุด C เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย smooth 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 มาก ยิงคือแบบได้เลยอะ smooth เลยอะเฮ้ยระบบดีจัด demo ขนาดนี้ตัวจริงจะขนาดไหนวะเนี่ยศัตรูอยู่ฝั่งโน้นชัวร์ผมซุ่มกันนี่ไงโอ้หนึ่ง kill โอ้ยปาระเบิดได้ด้วยหรอโอ้ยแต่เลือดจะหมดว่ะกด G ปาระเบิดเฮ้ยเออดูระบบปาระเบิดกันหน่อยว่าจะกองแกงหรือเปล่านะครับอ้าวชนะแล้วเฮ้ยขออีกเกมขออีกเกมกำลังหนุกเลย <laughs> กำลังมันเลยโอ้ยแล้วมีกล้องแบบลาดคิวให้ดูด้วยโหเพื่อนเทพมากคนนี้คงเล่นเซียนจัดเลยเนี่ย เราไปที่อ๋ออันนี้โหวต map ครับโหวต map เฮ้ย interface โหวต map interface เลือก map อะไรเงี้ยคือดีนะ คือชอบเลยอ่ะมันได้บรรยากาศ Counter Strike ได้บรรยากาศพวก เกม เอฟ พี เอส แบบดีๆเลยอ่ะเกมหนึ่งนะครับ เขาพัฒนามาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย กดเกิด อ่าโอ้โหดูดิ นี่ในเมืองโอ้โหก้อนองค์ก้อนอิฐแสงและเงานี้ นี่มันคือเกมยิงดีๆเกมหนึ่งเลยครับ movement การวิ่งการเดินคือค่อนข้าง smooth มากนะครับการซูมอะไรเงี้ย ขึ้น scope โอ้โหอุ้ย อุ้ยมีมีเสียงด้วยนะ นะครับมีเสียงด้วยครับ ว่ายิงมาจากฝั่งไหน อุ้ยโอ้โหโดนดักยิง เฮ้ยโอ้เพื่อนเพื่อน <laughs> ตกใจ ก็อย่างที่ว่าแหละครับเกมมันดูยากหน่อยเพราะตัวละครมันใส่ชุดใส่ชุดคล้ายๆกัน แล้วคราวนี้ด้วยความมันมีแสงและเงาใช่ป่ะมันก็จะแบบ เฮ้ยโอ้เนี่ยมันได้ยินเสียงเท้านะ เออมันจะแตกต่างจากเกม Roblox เมื่อก่อนๆนะครับที่เป็นเกมยิงอะไรเงี้ยที่มันจะแบบไม่ได้ยินเสียงเท้าไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ โอ้ศัตรู เขาเรียกอ้อมหลังอ้อมหลัง ศัตรูอยู่ไหนวะเฮ้ยเปลี่ยนปืนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่าเปลี่ยนปืนกดอะไรวะเนี่ยกด E เก็บปืนได้ด้วยนะครับ ไม่เจอศัตรูเลยวะ เขาไปยิงกันอยู่ตรงไหนวะนะ โอ้โห ทำไม มันตายยากจังวะศัตรูน่ะ หนึ่งคิวครับ แต่เราก็เกือบตายเหมือนกัน สองคิวครับ โอ้รู้แล้วรู้วิธีการยิงแล้วจะลั่นไม่ได้ครับถ้าลั่นมันดีดมีแบบดีดปงดีดปืนด้วยนะ จะต้องยิงทีละนัดว่ะ คุมแบบเป้าดีๆครับ เนี่ยยิงอยู่นี่ ข้างในข้างในข้างใน เอาเพื่อนนี่ว่ะ คือเฮ้ย มึงจะลั่นทำไมเนี่ย สวย สวย มาเห็นปะรู้วิธีเทคนิคการยิงแล้ว เอาไปใช้ได้นะน้องๆจิ้มทีละนัดครับ เออเกือบตายนะ จิ้มทีละนัดจิ้มทีละนัด โอ้โหภาพสวยขนาดนี้มือถือน้องๆจะเล่นไหวไหมเนี่ยบางคนอะ แตกดิแตกดิไม่แตกก็เลี้ยงไม่โตครับ โอ้ย <laughs> มันสไลด์ได้ด้วย <laughs> สไลด์ยังไงวะ กระสุนพี่หมดซะก่อนเมื่อกี้เอ้ย เรียบร้อยครับ หมอนี่มันบุกถึงฐานเลย เฮ้ย เพื่อนยิงแตกไปแล้วนี่นี่เมื่อกี้เห็นมันไปวิ่งไปฝั่งนี้อยู่ นี่มึงโดนอ้อมหลังแน่ อ้อมหลังอ้อมหลัง เนี่ย แตก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย รีกระสุนอยู่ อ๋อรีไม่ต้องครบมันก็ยิงได้เลยโอเค จะได้ไม่ต้องรอ เกมไวครับเกมไว ปาระเบิดไปก่อนอุ้ยข้างหลังเข้า เฮ้ยเพื่อนหลังเข้าเมื่อกี้นายไม่เซฟหลังให้เราเลย มันอยู่นะปาระเบิดอัดไปเลยอัดไปเลย อืมมันเข้าหลังเนี่ยเพื่อนไม่ดูหลังเลย เพื่อนนะเพื่อน ฝากความหวังไว้กับเพื่อนไม่ได้แล้วครับ ต้องลุยเดี่ยว เนี่ย โอ้แลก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  มันก็เกือบตายอะ เฮ้ยเฮ้ย จะยิงเล่นทำไมน่ะ ตกกระจายหมด อืมเฮ้ยมันมีสเปรย์สะกดแบบ เออสองคิวโอ้โห น่าจะหลังเข้าอีกครับ ดูจากสภาพแล้ว ชอบตรงที่มี kill cam นี่แหละ นี่ไงหลังเข้าจริงด้วย เพื่อนมันไม่ save หลังให้เราเลย เพื่อนอย่างเถื่อนครับตามคนนี้ดีกว่าเก่งดิ เอ้ยเก็บเก็บ เชี่ย <laughs> เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนเป็น มีดยังไงวะไอ้พกยังไงวะ พกที่เป็นลูกซองอ่ะ อ๋อมันเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนช้าครับ มันไม่ได้ชักเลย สวย แตกหนึ่ง แตกสอง ด่าหน้ากันเข้ามา เดี๋ยวต้องคุมหลังอะเข้าหลังเป้าไม่รู้ โอเคมีเพื่อนอยู่ โอ้ยกระสุนหมด โอ้ยกระสุนแม่งหมดไวจังวะ โอ้ยกระสุน เพื่อนเก็บหมดเลย เพื่อนเถื่อนจัดไอ้ฝั่งนู้นอะ ปาระเบิดไปก่อนครับ อัดเข้าไป ยัดเข้าไป อุ้ย อุ้ยใครมันยิงเราวะ อ้อมอ้อม โอ้โห ชอบตรงที่เวลาเจ็บหนักเลือดเหลือน้อยหัวใจเต้นแล้วก็แบบมีถอนหายใจด้วยนะ โอ้ยเรียบร้อยครับมาสอง เอ๊ะตกใจหมด คือถึงตัวละครจะเป็นตัวบล็อกแบบ Roblox แต่มันก็ดูแบบเท่นะมันดูแบบเออ โอเคอะ ข้างหลังเข้าอีกแน่เลย คิวแคม ต้องเล่น safe safe หน่อยละ อุ้ยนี่ไงโอ้โห คือ มันต้องเปลี่ยน costume ศัตรูหรือว่าทำอะไรให้แบบมันดูง่ายกว่านี้ครับว่านั่นคือศัตรูไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันยังแบบ แยกออกได้ยากอยู่ครับ อ่าเพราะ พอเวลาวิ่งมาใกล้ๆเนี่ยไอจุดสีน้ำเงินบนหัวเพื่อนเราเนี่ยมันก็แบบแทบจะมองไม่เห็นเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือแบบฝั่งตรงข้ามไง สองคิวครับเกือบตายเหมือนกันครับ สองคิวแบบนี้ กูไปเก็บปืนใครมาวะเนี่ยอ๋อปืนพก พกที่เป็นลูกซองคือน่าจะแรงอยู่นะ เราต้องแบบ ซุ่มซุ่ม เอ๊ะเหมือนเขายิงอยู่ตรงนั้นปะ อุ้ย จบครับแพ้ เฮ้อถือว่าแบบดีนะปฏิวัติวงการเกมยิงใน Roblox เลยครับชอบมากภาพแบบนี้ นี่ขนาด demo ขนาดนี้คิดว่ากว่าจะเปิดจริงเนี่ยก็คงจะแก้ไข map อ่าอะไรให้มันแบบดีขึ้นนี่ยังไม่เจอ bug หรือไม่ยังไม่เจออะไรเลยนะเล่นมาหนึ่งเกมเนี่ย ถือว่าดีครับถือว่าดีอ่าตอนนี้มีอยู่สอง map อาจจะไปปล่อยหลาย map อีกทีนึงตอนเปิดจริงก็ได้นะครับถือว่าปฏิวัติวงการภาพของ Roblox เลยก็ได้ภาพจำที่เราเคยเห็นใน Roblox มามันก็จะเป็นประมาณแบบ เกมภาพดูง่ายๆนะเน้นเล่นมากกว่าอะไรเงี้ยภาพไม่ได้สวยอะไรมากแต่อันนี้คือ เปลี่ยนเลยครับเอาละครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม